สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming ครับเราอยู่กันที่ map หิมะนะครับทุกคนครับด่านหิมะ จะเริ่มจากโรงงานก่อนเลยนะทุกคนนะพี่จะเริ่มจากโรงงานก่อนเลยนะครับ ปึ๊บก็ให้นะทุกคนนะเราสร้างบล็อกขึ้นมาอันนึงครับทุกคนครับดอวอครับก๊อปมานะทุกคนนะ บล็อก แฮกเกอร์นะครับ โมเดลนะครับทุกคนครับเรามีใน library ของเราที่เราไปทำมาแล้วนะทุกคนนะก็คือตัวนี้นะครับนี่เป็นบล็อก packer นะครับกด Save as new template นะครับ ปึ๊บ โหลดขึ้นมา โหลดขึ้นมาแล้วกลับมาตรงนี้โอ้โถเฮ้ยงั้นเราสร้างปลาไว้รอเลยครับทุกคนครับ การหนึ่งครับทุกคนครับ F Fit Block Fit Fish block Fish block ครับทุกคนครับ เลือกเป็นปลานะครับทุกคนครับแบบนี้นะทุกคนนะ F add new template ครับ จุบเข้าให้นะโอเคแบบนี้เราจะมีของมาเพิ่มเติมก็คือปลากับ ไอ้บล็อกพิเศษนะครับทุกคนครับ สิ่งที่พี่ทำขึ้นมานะครับในด่านน้ำแข็งนะครับทุกคนครับด่านน้ำแข็งนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเคด่านน้ำแข็งนะครับตรงนี้ไง ขนมเค้กนะครับเอาออกนะครับ ที่จะตั้งโอ้โห เฮ้ยว้าไปว้าไป เริ่มจากเจ้าตัวหมีสังหารของเรานะครับหมีสังหารของเรานะทุกคนนะ เริ่มจาก trigger ก่อนเลยครับเมื่อมันเกิดขึ้นมาครับทุกคนครับ เป็น create นะทุกคนนะ ปึ๊บก็ให้นะครับ condition นะครับ ปรับให้ตัวมันทุกคน attribute creature นะครับ in target นะครับ model size นะครับทุกคนครับ ให้มันตัวโตครับเป็น2เท่านะครับทุกคนครับ กด enter game ทีหนึ่ง ก็กลับมาโหลดตรงจุดที่อีกละเบื่อจริงเลยแบบนี้ แล้วก็ปรับอีกนะครับทุกคนครับนี่ครับในAdvanced Mode นะทุกคนนะเราจะเลือกตัวนี้ครับทุกคนครับ กดเพิ่มเข้าไปนะทุกคนนะมันจะมีรูปไข่ระเบิดกับระเบิดอยู่ครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวบอกว่าให้มันเห็นสิ่งของนี้ครับบล็อกนี้แล้วมันจะ เดินมาหาเลยนะทุกคนนะซึ่งเราก็จะเลือกเป็นบล็อกที่เราสร้างมาครับก็คือบล็อกปลาครับมันเห็นปลาเมื่อไหร่มันจะเดินมาเฝ้าปลาทันทีครับทุกคนครับ กด save นะครับทุกคนครับกด enter เกมใหม่อีกรอบนึงนะครับ ขึ้นไปนะทุกคนนะไปเช็คก่อนว่าตัวมันโตขึ้นเป็น2เท่าตามที่เราตั้งไว้ หรือเปล่านะครับทุกคนครับ ไหนครับอยู่ทางนี้ครับมันสีฟ้าเหมือนกัน มาดูนะทุกคนนะ จึ๊บก็ให้นะครับแล้วพอเรากด play mode นะครับ โอ้ตัวมันโตเท่านี้ไม่โตขึ้นกว่านี้แล้วครับทุกคนครับ จึ๊บก็ให้เกือบโดนมันฆ่าละ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องโตกว่านี้ละทุกคน ไอ้ trigger ใช้ไม่ได้นะครับลบทิ้งเลยครับ trigger ขยายร่างนะ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับตรงนี้ครับ ถ้าสมมุติบล็อกนี้นะทุกคนนะบล็อกไม้ตรงนี้เลยนะครับเฉพาะบล็อกไม้ตรงนี้นะครับ เนี่ย ไอ้บล็อกไม้ตรงนี้นะครับโดนเอาปลามาพี่อาจจะสร้างบล็อกขึ้นมาอีกสักบล็อกหนึ่งก็ได้ทุกคน เราก็ตั้งชื่อเข้าไปว่า hanger นะครับ hanger นะคือจุดที่เราจะต้องเอามาแปะนั่นเองครับทุกคนครับแล้วก็เลือกบล็อกนะครับทุกคนครับ บล็อกต้นแบบโมเดลต้นแบบนะครับ ไปปั้นมาอีกหรือเปล่าเนี่ย ฮะต้องไปปั้นที่แขวนมาไหมแบบนี้นะครับทุกคนครับ ไอ้บล็อกน้อยโมเดลมันไม่มีอ่ะเนี่ยมันไม่มีโมเดลบล็อกน้อยอ่ะเนี่ย เอาใส่เป็นบล็อกใหญ่ไปก็ได้นะครับทุกคนครับอ่ะบล็อกใหญ่ไป อันนี้นะครับทุกคนครับ Save New Template นะครับเพิ่มมาอีกอันหนึ่งไปวาร์ปกลับมาใหม่ ถ้าเพื่อความสวยงามนะควรจะนะทุกคนนะจริงๆควรจะ ไปปั้นมาเพิ่มนะครับไปปั้นมาเพิ่มให้มันดูแบบ เป็นที่แขวนอะ นี่นะครับทุกคนครับ พี่ก็จะเปลี่ยนเป็น hanger ตัวนี้นะทุกคนนะเราก็จะเอามาแปะเลยครับไปที่ develop นะทุกคนนะ นี่นะครับ hanger นะหน้าตาเหมือนกันหมดแล้วอ่านชื่อให้ดีด้วยนะตัวนี้คือบล็อกที่ เวลาเอาอะไรมาแขวนแล้วมันจะมาอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับ เนี่ยมีของแปลกๆอยู่แปะอยู่อย่างนี้ ไอ้นี่ มันไม่สุดก็ ลากไปดิ ไหม ลอยอากาศอยู่นิดนึงครับทุกคนครับลอยอากาศอยู่นิดนึงทำไมบล็อกนี้มันไปไม่สุดบล็อกอ่ะ เวลาโดนแปะแล้วมันไม่ยาวขึ้นนะครับตรงนี้นะครับทุกคนครับ เอาบล็อกไม้ใหญ่เป็นบล็อกไม้จริงๆนะทุกคนนะมาแกะมาแปะหลอกไว้ก่อน อันนี้เป็นบล็อกไม้นะทุกคนนะบล็อกไม้นะครับแปะหลอกไว้อย่างนี้ครับก้านมันจะมาชนครับ ถ้าเป็นไอ้บล็อกนี้เลยมันจะไม่ชนครับเอาไว้อย่างนี้แล้วกันให้ดูมันแปลกๆอ่ะตรงเนี้ยมันแปลกๆกว่าเพื่อนอ่ะไม่รู้ว่ามันต้องมีทำอะไรสักอย่างนึงครับ แต่ความจริงก็คือเรารู้อยู่แล้วแหละ พี่ก็จะใส่ trigger เข้าไปครับทุกคนครับแบบนี้นะทุกคนนะ trigger map snow map นะครับทุกคนครับ เพิ่มเข้าไปอีกอันนึงนะครับอันนี้ rename นะครับว่า hang fish นะครับ ก็คือเอาปลามาห้อยนะทุกคนนะวิธีการก็คือนี่ครับเมื่อ player นะครับคลิกบล็อกนะทุกคนนะ คลิก on the block นะครับทุกคนครับแล้วก็เช็คนะครับ ว่าบล็อกที่โดนคลิกนะครับทุกคนครับ บล็อกประเภทนะครับ บล็อกประเภทนะครับนี่บล็อกที่โดนคลิกนะครับ นี่นะครับแล้วก็ template นะครับ ว่าบล็อกที่โดนคลิกนั้นคือบล็อกนี้หรือเปล่าครับ hanger นะทุกคนนะ อันอย่างแรกนะครับอย่างที่2นะครับเช็คว่า player นะครับนี่ถืออะไรอยู่ในมือนะครับประเภทสิ่งของที่ถือในมือนะครับ แล้วก็เลือก custom นะครับทุกคนครับ เอาเป็นปลาย่างนะครับทุกคนครับเป็นปลาย่าง item ทั่วไปครับ ปลาย่างอยู่ไหนเนี่ย consumable นะครับทุกคนครับโอเคนะครับต้องเป็นปลาย่างที่ย่างแล้วนะครับเป็นปลาย่างนี้นะทุกคนนะ จึ๊บ หรือว่าเป็นปลาย่างอันไหนก็ได้นะครับทุกคนครับเลือกฟังก์ชัน library ตรงนี้นะครับ yes template library นะครับ option มี yes กับ no นะทุกคนนะก็คือต้องเป็นปลาย่างนะครับ โอเค เป็นปลาย่างนี้ก็ได้เราจะเลือกปลาแบบหลายๆตัวได้ไหมฟังก์ชัน library มีแค่ type of item handle item นะครับ drop item โอเค item group เอางี้ละทุกคนพอละ เป็นปลาย่างตัวนี้แหละ Action นะครับทุกคนครับให้เปลี่ยนบล็อกนี้ครับทุกคนครับ เปลี่ยนบล็อกนี้นะครับ replace block นะทุกคนนะ ให้กลายเป็นนะครับทุกคนครับ บล็อกใหม่ของเรา บล็อกตัวนี้นั่นเองครับ fish block นะครับทุกคนครับ เรียบร้อยนะทุกคนนะ มาดูกันนะครับทุกคนครับก่อนอื่นพี่ก็ต้องเอาปลาย่างใส่ตัวพี่ก่อน พี่จะรอดไหม พี่จะรอดไหมพี่ต้องเอาปลาเนี้ยไปแขวนที่นั่นให้ได้นะครับโดยที่ไม่ให้โดนเจ้าหมีตัวนี้ฆ่าตายนะทุกคนนะ อยู่ไกลๆนะครับทุกคนครับ จึ๊บเขาให้นะทุกคนนะลากมันออกมาก่อนนะครับ เอ้ย พอเริ่มเกมแล้วปลาไม่อยู่ครับทุกคนครับเอาปลาไปใส่ หีบไว้ก่อน เอาปลาไปใส่หีบไว้ก่อน โอเคนะครับทุกคนครับแล้วก็เอาปลาออกมานะครับ ไปครับทุกคนครับ ล่อหมีออกมาครับล่อหมีออกมาครับเสร็จแล้วก็วิ่งวนครับ กระโดดครับทุกคนครับแล้วก็แปะครับนี่ครับแปะเสร็จมันจะกลายเป็นปลาเห็นไหมทุกคน มันจะกลายเป็นปลาแบบนั้นครับเสร็จแล้วหมีพอมันเห็นปลาครับมันไม่ตามเราแล้วเห็นไหมทุกคนมันก็จะไปเฝ้าปลาครับนี่คือสิ่งที่เรา ตั้งค่าไว้นั่นเองครับแต่เราทำมาใกล้มันเกินไปมันก็ตามนะมาใกล้มันเกินไปมันก็ตามอยู่ครับอย่าไปใกล้มากนะครับนี่โอเคใช้ได้นะทุกคนนะใช้ได้ครับ กลายเป็นปลาห้อยอยู่นะทุกคนนะ อยู่กับปลานู่นอยู่กับปลานู่นอย่ามาหาฉันเลยนะครับทุกคนครับ หันหน้ามาด้านนี้นะครับทุกคนครับ ได้อยู่ถือว่าได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่ครับทุกคนครับเอาแบบนี้แหละ ถ้าจะให้สวยกว่านี้เราก็ไปปั้นบล็อกนี้ขึ้นมาใหม่นะครับทุกคนครับที่ให้มันดูเหมือนเชือกเหมือนอะไรก็ได้ครับให้มันดูแบบ ให้รู้ว่าต้องเอามาคลิกตรงนี้นะทุกคนนะส่วนไอ้ก้านนี่ก็เหมือนกันครับทุกคนครับ ถ้าไม่ใส่เป็นก้านใหญ่แบบนี้มันไม่ยอมมาชิดนะทุกคนนะเดี๋ยวค่อยหาวิธีใหม่นะครับ <laughs> เกลียดเกมนี้จริงๆอ่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ